จากเรื่องซีเรียสซีเรียสมาดูเรื่องความน่ารักกันบ้างนะ
อืม อ่
ยังไงฮะ
ครับมาดูน้องดาราภาคอีสานบ้านเราน้องหอมแดง
า อ่า
ครับ
ครับ
ตอนนี้อายุครบสามเดือนแล้วนะครับแล้วก็ทางจังหวัดศรีสะเกษเองครับก็ได้มีการจับมือกับทุกภาคส่วนฉลองความน่ารักความตุ้ยนุ้ยนะครับของน้องหอมแดงฮิปโปอายุครบสามเดือนครับ ที่สวนสัตว์ศรีสะเกษครับนางสาวชนมนัสรอดบุญธรรมครับรองผู้ราชการจังหวัดศรีสะเกษนำหัวหน้าส่วนราชการภาคีเครือข่ายภาคธุรกิจเอกชนพร้อมน้องๆนะครับเด็กนักเรียนอนุบาลวัดพระโตและก็นักเรียนนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษได้จัดตกแต่งผลไม้นะครับเป็นเค้กของขวัญเฉลิมฉลองน้องหอมแดงรูปฮิปโปโปเตมัสที่เกิดจากคุณแม่เกษรินและก็คุณพ่อสมศรีมีอายุครบสามเดือนแล้วนะครับโดยตกลูกเมื่อวันที่
อืม
สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีที่แล้วที่ผ่านมาโดยใช้ชื่อว่าน้องหอมแดงที่มาจากการโหวตนี่ตอนนั้นที่เขาตั้งโหวตกันนะครับก็เป็นมาจากการโหวตของกลุ่มเด็กเยาวชนและก็นักท่องเที่ยวทั่วประเทศเนี่ยร่วมกันโหวตสูงสุดถึง
ครับ
ห้าหมื่นสองพันสี่สิบห้า
อืม
โหวตจากทั้งหมดที่ร่วมโหวตนะครับ แปดหมื่นสามพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด คน ขณะเดียวกันครับทางทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีนะครับก็ทรงพระราชทานชื่อให้น้องฮิปโปว่าน้องสาวสีอีกด้วยซึ่งก็หมายถึงสาวสวยเมืองศรีสะเกษนั่นเองอีกหนึ่งชื่อนะครับนับว่าเป็นความปลาบปลื้มแล้วก็ต่างน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านอย่างเป็นอย่างยิ่งครับ
ครับสำหรับน้องหอมแดงนะครับพออายุได้สามเดือนนะครับคุณผู้ชมก็มีความเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับขณะที่รูปร่างก็โตขึ้นครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนี้นะครับและมีรูปร่างนะครับลักษณะที่ตุ้ยนุ้ยครับชอบนอนพลิกตัวไปมาเป็นบางครั้งจึงถือได้ว่านะครับเป็นขวัญใจของเด็กๆที่มาเยี่ยมชมนะครับตลอดจนไปถึงนักท่องเที่ยวครับที่ต่างเข้ามาดูและเห็นมาชื่นชมความน่ารักนะครับของน้องหอมแดงครับอย่างใกล้ชิดตั้งแต่ช่วงเช้านะครับส่งผลทำให้มีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นครับซึ่งอัตราเข้าชมนะครับผู้ใหญ่อยู่ที่ สามสิบห้า บาทครับเด็กอยู่ที่ สิบ บาทครับซึ่งเงินรายได้ดังกล่าวนะครับจะนำไปจัดซื้ออาหารให้สวนให้กับสัตว์นะครับภายในสวนสัตว์ศรีสะเกษทั้งหมดครับที่สำคัญนะครับน้องหอมแดงนะครับกับแม่เกษรินนะครับจะมีการดูแลเป็นพิเศษ เพื่อให้แม่เกษรินนะครับมีน้ำนมที่เพียงพอกับน้องหอมแดงที่กำลังโตวันโตขึ้นนะครับและก็เริ่มที่จะกินเก่งมากขึ้นทุกวันนะครับสำหรับการเฉลิมฉลองน่ารักความตุ้ยนุ้ยนะครับของน้องหอมแดงที่จะมีอายุครบสี่เดือนในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่จะมาถึงนะครับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษจะรับเป็นเจ้าภาพนะครับจึงขอเชิญชวนผู้สนใจนะครับรวมถึงคุณผู้ชมด้วยนะครับให้มาชื่นชมความน่ารักความตุ้ยนุ้ยของน้องหอมแดงนะครับที่จะมาเป็นครอบครัวหรือหมู่คณะใหญ่ก็ได้นะครับอากาศช่วงนี้ครับในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับเขาบอกว่า กลางอ่าช่วงกลางวันนะฮะเย็นสบายนะครับ
ครับ
ไม่ร้อนอีกด้วยนะครับคุณผู้ชม
อืม
ใครอยู่ใกล้ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษนะฮะสามารถเข้าไปชมความน่ารักของน้องหอมแดงได้หรือจะวกกลับมาที่จังหวัดอุบลราชธานีก็มีน้องคากิ
ครับ อ่า
น้องคา
นะ
เอาน้องคากิ
เกะ น้องคาเกะนะครับ
ความน่ารักของเรานะฮะ
เราจะไปดู ไปดูน้องหมูเด้งด้วย
น้องคาเกะของเราเท่าไหร่แล้วเนี่ยจัดงานวันเกิดไปกี่รอบแล้ว
ใช่
แต่ว่าน้องหอมแดงเนี่ยเขาจัดงานวันเกิดทุกรอบนะ
โอ้ อืม
เอาเหรอ
นะครับเขาเขาเขาจัดงานวันเกิดทุกรอบเลยแล้วก็รอบหน้าสี่เดือนเนาะหรือ
ใช่ อ่า
อืมก็จะไปด้วย
สี่เดือนแล้วแล้วก็แน่นอนครับเดี๋ยวเราก็มีภาพบรรยากาศนะครับของงานวันเกิดสี่เดือนมาให้คุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับ
อืม ใช่ครับ อ่ะ ใครสะดวกก็สามารถไปได้นะครับที่สวนสัตว์ศรีสะเกษในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ใกล้จะมาถึงเดือนหน้านั่นเอง
ใช่ครับ
ครับ
ครับ